อาการรู้ของเราเนี่ยในใจเนี่ยที่เรารู้เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะทันตอนเป็นจิตแล้ว นะ อันนี้ก็เลยสังเกตว่าทำไมพุทธเจ้าพูดเรื่องจิต มาก่อน จิตแล้วพอจะพูดต่อไป ต้องไปเริ่มต้นใหม่คือมโน แล้วต่อด้วยวิญญาณ ดังนั้นลำดับการพูดคำว่าจิตของพุทธเจ้าจึงเรียงลำดับจากจิตมโนวิญญาณ เพราะเวลาไปพูดเรื่องอื่น ก็จริงๆแล้วในความเป็นจริงเขายังไม่เห็นหรอกเขาเห็นจิตก่อน นะ เห็นตอนมันเพลินไปแล้วสักนิดหนึ่ง แต่นั้นเราจะไม่ทันตอนตรงรอยต่อที่ว่าจิตตรงนี้ดับปั๊บดวงใหม่แตะเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ทัน เราจะทันตอนมันเกิดมาแล้วสักพักหนึ่ง สังเกตดูความคิดเราก็ได้เวลาเรานั่งรู้ลมหายใจแล้วหลุดไปคิดเนี่ย สตาร์ทเริ่มต้นของความคิดเนี่ยไม่ทันหรอก คิดมาแล้วสักพักหนึ่ง เห็นนะ มันจะมีแกปที่เราเผลอไปอ่ะนะ ยาวพอสมควรแล้วแต่คนบางคนก็สองนาทีสามนาทีห้านาทีบางคนเป็นครึ่งชั่วโมงเพิ่งรู้ตัวก็ยังมีใช่ไหมอ่าเราเดินจงกรมไปเนี่ยเดินไป เฮ้ยเดินคิดไปครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยอ่าหรือเดินคิดไปห้านาทีสามนาทีอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมเพิ่งรู้ตัว อ่าหรือถ้าใหม่ๆเลยนะ รู้ลมหายใจเช้าตื่นมารู้ลมหายใจเนี่ยรู้อีกทีก็เย็นนั่นนะ ใช่ไหมมันไปอยู่กับโลกไปกับความคิดเตลิดเปิดเปิงไปเลยอืม เพราะตัวเองก็เป็นไง เวลาเราฝึกเนี่ยแล้วเรายังยังตำหนิตัวเองเฮ้ยนี่เรารู้ลมหายใจตั้งแต่เช้าแล้วมันหายไปตลอดทั้งวันเลยนะเนี่ย มันรู้อีกทีตอนเย็นเว้ย เออเฮ้ยมันไกลมากเลยอ่ะใช่ไหมเออเราก็ตำหนิตัวเราเองว่าเฮ้ยโอ้โหนี่มันหายยาวขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหมอ่า แล้วอย่างเวลาพอเรามาฝึกนะ อย่างพอเราเดินบิณฑบาตเนี่ยปุ๊บเราตั้งลมหายใจไว้นะเฮ้ยเราต้องรู้ลมหายใจตลอดนะจากบิณฑบาตถึงจบนะ ดูเหอะไม่จบหรอกนะ บินปุ๊บเนี่ยปุ๊บไปละแป๊บหนึ่ง แล้วเราเดินกลับมานะ พอมาจบบิณฑบาตนะลองคิดดูสิเฮ้ยเราหลุดกี่เรื่องเนี่ย เออ เราหายไปกี่เรื่องนะทั้งทั้งที่เราก่อนบิณฑบาตเราใช่ไหมเราตั้งใจให้ ตั้งมั่นอย่างดีเลยจะอยู่กับลมนะ อ่า อยู่ได้แพ็คแป๊บเดียว ไปละ นะ ตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างนะอ่า แล้วคนที่สามารถกลับมาได้บ่อยๆก็จะเริ่มรู้ตัวเองใช่ไหม อ่าเราก็จะรู้ว่า เออ เออเราก็ดีเหมือนกันนะนี่นะ รู้ลมหายใจบ่อยขึ้น นะถ้าเทียบกับเดิมนี่เช้าไปที่รู้อีกทีตอนเย็นเนี่ยเออมันบ่อยขึ้นเยอะนะนี่นะมันถี่ขึ้นเห็นนะ เราก็จะรู้ตัวเราแล้วว่า อ่า เราเริ่มมีลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ อ่ามีอานาปานสติเป็นวิหารธรรมละอืมเห็นนะเราจะอยู่กับลมบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่านะ